แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิวรถ Toyota Tacoma TRD Sport สองพันยี่สิบห้า ฉบับภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Toyota Tacoma TRD Sport สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาในรูปแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายในและรุ่น TRD Sport ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ผสานความสปอร์ตและความหรูเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนโตโยต้ามานานหรือเพิ่งเข้าสู่วงการกระบะคันนี้ บอกได้เลยว่าคุณไม่ควรพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Tacoma สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ความแกร่งไว้เหมือนเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมเพิ่มความดุดันพร้อมไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างและลุคที่ดูพรีเมียม ฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายอากาศที่ใช้งานได้จริง และเมื่อเลือกสีแดงตัวรถจะดูโดดเด่นสะดุดตาเป็นพิเศษล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น TRD Sport ก็ช่วยเสริมความสปอร์ตได้อย่างชัดเจน เส้นสายด้านข้างดูเฉียบคมและทันสมัย ส่วนท้ายรถก็ออกแบบใหม่พร้อมไฟท้ายเลดและตัวอักษร TACOMA ปั๊มบนฝากระบะให้ความรู้สึกพรีเมียมและแข็งแกร่ง โตโยต้าได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับ ทุนดร้าและ Land Cruiser ช่วยให้โครงสร้างรถแข็งแรงขึ้นและการขับขี่นุ่มนวลขึ้นมาก ในรุ่น TRD Sport นี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบให้กำลัง สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าและแรงบิด สามร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ฟุตมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดการตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าดีเยี่ยม แรงบิดมาไวและให้พลังขับเคลื่อนที่รู้สึกได้ชัดตั้งแต่รอบต่ำ เหมาะทั้งขับในเมืองและออกทริป อัตราเร่งถือว่าทำได้ดีในระดับรถกระบะขนาดกลาง ช่วงล่างแบบสปอร์ตของ TRD Sport ถูกจูนมาเพื่อการขับขี่บนถนนดำเป็นหลัก ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นใจมากขึ้นและลดอาการโคลงของตัวรถ เมื่อเทียบกับรุ่น ที อาร์ ดี Off-Road หรือ ที อาร์ ดี โปร แล้วรุ่นสปอร์ตจะขับสบายกว่าในชีวิตประจำวันถึงแม้จะไม่ได้เน้นออฟโรดแบบหนักๆแต่ก็ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้ใช้งานและระยะใต้ท้องรถก็ถือว่าดีใช้งานลากจูงได้สูงสุดประมาณ หกพันห้าร้อย ปอนด์ซึ่งเพียงพอสำหรับเรือเล็กหรือรถพ่วงทั่วไป เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกได้ทันทีถึงความเปลี่ยนแปลงโตโยต้ายกระดับการตกแต่งภายในครั้งใหญ่ในตาโคมารุ่นนี้เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุโซฟเทคพร้อมลายเย็บตะเข็บสวยงามพวงมาลัยหุ้มหนังและตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูหน้าจอกลางขนาด สิบสี่ นิ้วให้ภาพคมชัดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่ายและรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการ ตำแหน่งท่านั่งขับดีขึ้นมากเบาะหน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะพื้นห้องโดยสารวางตำแหน่งได้เหมาะสม ให้ความสบายทั้งคนขับและผู้โดยสารตอนหลัง พื้นที่วางขากว้างขึ้นจากรุ่นเดิม เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางระยะไกล อีกทั้งยังมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C หอลายจุดแท่นชาร์จไร้สาย และระบบเสียง เจ บี แอล สิบ ลำโพงที่ให้เสียงคมชัด ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ มาให้เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย ครอบคลุมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ช่วยรักษาช่องทางเดินรถ เบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบอ่านป้ายจราจรและไฟสูงอัตโนมัติเทคโนโลยีทั้งหมดได้รับการพัฒนาให้แม่นยำขึ้นกว่ารุ่นก่อน มาถึงเรื่องราคากันบ้างรุ่น TRD Sport ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท หรือราวๆ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ สำหรับรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ และประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น บาท หรือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ สำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ หากเลือกออปชั่นเสริมครบเช่นกล้องรอบคันระบบเสียง เจ บี แอล และแพ็กเกจเทคโนโลยีราคาจะขึ้นไปถึงราว หนึ่งล้านหกแสน บาท แต่สำหรับสิ่งที่คุณได้รับทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายถือว่าคุ้มค่าในตลาดรถกระบะขนาดกลาง สรุปแล้ว Toyota Tacoma TRD Sport สองพันยี่สิบห้า คือการพัฒนาครั้งใหญ่ที่ลงตัวในทุกด้าน เป็นรถกระบะที่ทั้งดูดีขับดีและใช้งานได้จริงไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือขับท่องเที่ยว รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งความแรงความสะดวกและเทคโนโลยีได้อย่างครบถ้วนหากคุณกำลังมองหากระบะขนาดกลางที่ครบเครื่อง TRD Sport คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณต้องการ